จัดโครงการ One Day Camp ค่ายเยาวชนรักพงไพรนะคะประจำปีการศึกษา 2567 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 นะคะ เราได้นำโรงเรียนที่เคยเข้าค่ายมาแล้ว 12 โรงเรียนนะคะ มาต่อยอดขยายผลโดยใช้วิทยากรแกนนำ มาร่วม ต่อยอดขยายผลสู่นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ได้ตระหนักรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ภายใต้นะคะ หัวข้อ 3 รักนะคะ คือรักชาติ รักศาสนา และรักพระมหากษัตริย์สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะส่งเสริมให้นักเรียนนะคะนำไปต่อยอดขยายผลในโรงเรียนต่อไปนะคะ ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนค่ะ
โลกสวยสดใส ด้วยความใส่ใจของเรา สัตว์ป่าควรอยู่คู่ป่าเขา ไม่ควรเอามาขังในกรง คงไม่สายเกินไป หากเรามีใจให้กัน จับมือก้าวไปด้วยใจ ฝ่าฟันปัญหาที่มี พลังเหล่าเยาวชน ท่วมท้นมากมายมากมี นำมาสรรสร้างสิ่งดีๆ มีเรามีเขามีป่า
หนูดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการ One Day Camp เยาวชน รักพงไพรค่ะสำหรับโครงการนี้หนูจะเอาไปต่อยอดที่โรงเรียนหนูนะคะ ตามกิจกรรม
วันนี้ผมสนุกมาก ๆ ที่ได้เจอเพื่อนใหม่ และกิจกรรมที่ครูเขาให้ทำครับ กิจกรรม ผมได้รู้เกี่ยวกับการรีไซเคิลขยะ และ
หนูดีใจมากค่ะที่หนูได้มาเข้าร่วมเยาวชนรักพงไพรค่ะ
โลกเรา โลกสวยสดใส ด้วยความใส่ใจ
โครงการ One Day Camp ต่อยอดขยายผลค่ายเยาวชนรักพงไพรนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ในวันนี้นะครับที่ท่านวิทยากรได้จัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทักษะชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือว่ากิจกรรมการคัดแยกขยะนะครับหรือว่ากิจกรรมห่วงโซ่อาหาร กิจกรรม Nature Game ที่ท่านวิทยากรได้จัดขึ้นเนี่ย ทางโรงเรียนนะครับก็จะนำไปต่อยอดขยายผล ในส่วนของนักเรียนชั้นอื่นๆนะครับนอกเหนือจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 นะครับแล้วก็จะนำไปสู่ การ จัดกิจกรรมในโรงเรียนนะครับแล้วก็มาขยายผลต่อไปในเป็นรูปแบบของโครงการนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต1เป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ